อ่าครับสวัสดี
บ่ขึ้นเลย
เลยเตยมึงขึ้นเลย
ครับพี่น้องมื้อนี้ก็พาทีมงานมาหาต่อ มาเอาต่อแม่นล่ะ กำลังตอกถ้อยขึ้น พรานเตยกำลังตอกถ้อย อืม
โอ้ย บ่ต้องหวยเว้ยตายแล้วเบิ่งมาเดียว
ผูกดีๆเด้อผูกดีๆเด้อ อืมวิธีการ เบิ่งเอา พานหมูก็ บ่มีส่งบัดนี้
เดี๋ยวไปถ่ายได้ค่ะอาจารย์ไม่ต้องห่วง
แก่ส่งให้หมู่ขึ้น
ไปเราไปเตะ
พรานเตยกำลัง
เอาเตะเอา
แล้วเบาใหม่มา
บอนี่ลองมันก่อนนี่
นี่มาเบิ่ง
โยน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 ไม้ให้เพิ่นหมู
เหมือนแนวเลย
อืม โยนให้เพิ่นหับเอา
หามือเลย
อืม
แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้อีกอันนึงก่อนให้ตู้ขึ้นมา ขึ้นมาอีดอกมาเจ้าอยู่
แล้วลองเอาเสือกอมก่อนนี่
ก็อยู่ประมาณสี่เมตรก็ฮอดแล้ว
มามามาใหม่แม่เนี่ย
บอนี่ เตยมึงเสือกูก่อนเตยข้าหนึ่งเตย เอา
โอ้มันก็สูงปานนี้ประเดี๋ยวนี้
เอามึงเสือกูก่อนข้าหนึ่งเอา
ฮะ มันก็ถึงเลยเนาะ
เออก็เฮ็ดให้เสือมึงไปหอยหันก้อลงมา ก้อดึงเสือลงมา
คือคือบ่ใส่อันนั้น
เข้าใจบ่
ไม่
ใจยัง
ขามไปหันไม่
มันหนัก ไม่หน่อย
อืม
เอาลงมาก่อนสัน
ได้ได้พี่ขามไปหันวะ
มัดไม่หน่อยก่อน
ว่าที่ขาดไปหันนะ
มัดมัน
เออนั่นละ
มัดไม้น้อยวี่อันอันป้อนขึ้นเลยเลยแม่นบ่
เออ
เนี่ยได้บ่
ไปเฮ็ดนั่นนั่นที่เดี๋ยวไปปอนใช้งาจังก้อลงมา
อืม มันป้อนไม้ไม้มันยั่งบ่อยู่กันไม้เฮามันอ่อนแฮง
ไม่หน่อย
อืม
มามาบ้างมามา
เอาเอาโยนไม้ขึ้นเลยหมู
นี่
อืม
เอาได้เดียว โว้ยบุญอยู่
บ่
แม่นแน่
อันนี้โยนให้ บ่
ว้าย
อันนี้
โอ้บ่ได้มา โอ้บ่ได้บ่ได้บ่เนี่ยบ่เห็น
เราต้องปิดไฟเนาะ อืม เด้อ
บ่ถึงกับถึง
เบิ้งเขาโยนเอง
ต้องเลยนะ ต้องเลย
เออ ให้มือกล่องโยนเนาะ
มือกองข้ากอง
ตากล่องอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่พุ่น พานเตย เพิ่นตอกถ้อยเพิ่นเพิ่นสิเอาต่อมัน
เดี๋ยวขึ้นเองเลยนะ
บ่ถึงนี้
ต่อกินสุด
เป็นเป็นอะไรที่ลงมาอย่าง
วันเดียวเพิ่นว่าสิเอา เอาไม้ขึ้นไปจะได้ของเพิ่นบ่นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
หลายคนตัวงานมาใส่เยอะอัน
อืม มัดมาใส่วิชาของเพิ่น
จะอะไรทำ
อ่า เอาเบิ่งโอ้เกือบฮอดแล้ว พอเดียวว่า ป้อนไม้ขึ้นไปว่าซั่น ผาดค้อนเพิ่นว่า
เอาแต่เอาตัวนี้ก่อน
อืม
คันผาดอะไรคือแก้วเลยนะ
อืม
ตัวนี้อันตราย ตีสูง ก็ตอกสูงเลยเตอะ
ว้าย
เอาเอา
ตายดึงกับอยู่
เอานี่เอา
ใครไปนึง
เอานี่
โอ้เดียวขึ้นเทิงเด้อนี่
เอาเออก้อเสืองกูก้อนนี่
อืมเอาเสือกให้เพิ่นก่อนอืม
นะครับให้เอา
ก้อนก็ย้อนมาบ่ได้ดอกเสือกใหญ่ มันหวีบ่มาดอก
ลงให้พอดีก่อน
อืมจับดีเด้อ
สิขึ้นอีกว่าได้เนี่ย หอยขึ้นรถเถอะเนาะ
บ่เขาจะขึ้นไป ห้อยตัว มันขึ้นไปได้
ตอกช่อยชุ่มโลเว้ย
พอดีตัว
อืม
เกี่ยวไปย่อตัวนี่
ต่อขึ้นไปอีกยุ่นเสือกเลยเด้อ ยุ่นเสือกกองอาเลย
จับดีๆเด้อจับดีเด้อ
มันของเว้ย
เอามา
อืม
โอ้มันจะมีได้บ้าง
เดี๋ยวฮอดแล้วตอน
ใช้ละไม้ตัวไหนล่ะไม้นี่บ่บูเป็นตะยูแห่งนี่ มันแตกเลย
เร็ว
โอ้ หยายัง
ขึ้นไปเลยหรือไปยังเหรอ
อืม
ลงมาเดียวขึ้นไปเลยขึ้นไปหาดเดียวหันพักพอดี
เดียวนี่ขึ้นฮอดนี่
อืมไปผ่านเดียวเฮาขึ้น ฮอดแล้วนั่น คนเดียวมันกำลังเฮ็ดไม้ขึ้นเพิ่นสิแหย่หู เอาเบิ่ง
มันลีลาให้เราเพีย
ผ่านหมู่ก็บ่มีสงใจ <laughs> แก่โจงให้ผ่านเดียว
ถูกไหมเนี่ย
<laughs> ผ่านหมู่ก็แก่ แก่โจงให้ผ่านเดียวผ่านเดียวสิขึ้นเองว่าซั่นพุ่น ผ่านเดียวอืม เพิ่นสิได้ของเพิ่นบ่นี่ อืมพอเตยเพิ่นตอกถ้อยอยู่
มันยุ่นบ่ถึง
ใช่แล้ว ฮะ
ยุ่นบ่ถึง
บ่ถึงหยังเอาเสือกมาเขาหอยขึ้นมาให้ตัวนี่
เสือก มาติละมาเอวเด้อ
อืม
บ่ตัวถอยตัวถึงมาโหลดเออ
เอาเสือกมาบ่ได้นี่
เออกันภาษามา
โอ้ย ก็บ่บอกเนาะ
ไล่ออกจากใหม่ครับเนี่ย
อืมพิธีการของเพิ่น ว่าสิย้อนใส่
แต่มึงก็พี่ไม่ทันพี่ไม่ทันพี่
โอ้ยข่อยขออ่อนโซ่ไว้ข่อย
ไม่ทันเสือเขาพี่เอาเสือตัวออกไปเนี่ย
ย้อนใส่หางงาเขามันเพิ่นว่า เบิ่งแถวได้บ่
เอออู้เจ็บตีนแฮะ
เอาเด้อ หัว ไม่ได้หรอ ฟังงู
ทางต่อ
เป็นไงวะ
ต่อก็ห้างใหญ่เติบอยู่ครับ
เอาเสือออกจากนั้นนะหายในยังวะ
ดึงดึง
ออกจากกันหมดละ
ดึงเสือกออกจากกันบ่
เออนี่ก็ออกจากใหม่นี่บ้าง
ดึงดึงดึงเสือกออกมาทางใหม่เนี่ยเออออกมาทางพี่เออ ผูกดีๆเด้อผูกดีๆเด้อจับดีๆ อืม
โอ้ย
มา มา
อ่าคลิปนี้ก็จบส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง